ครับ คุณผู้ชมทุกๆ ท่านนะครับ และคุณผู้ฟังทั้งหลาย เรามาดูคลิปนี้นะครับ รู้สึกว่าจะเป็นที่ประเทศอินโดนีเซียนะครับ ทำไมจึงอยากให้ดูคลิปนี้ คลิปนี้เป็นคลิปที่ผมดูแล้ว แล้วก็ดูหลายรอบมากนะครับ เราจะเปิดให้คลิปนี้เล่นไปด้วยนะครับ คลิปที่ว่านี้นะครับ เป็นคลิปที่พระสงฆ์ รู้สึกว่าจะเป็นพระสงฆ์จากเมืองไทยหรือเปล่าไม่แน่ใจ หรือเป็นพระสงฆ์จากประเทศอินโดนีเซียเอง เพราะว่าส่วนใหญ่ของชาวอินโดนีเซีย ที่ชาวโลกและคนทั่วไปรู้คือเขานับถือศาสนาอิสลามเป็นหลักนะครับ แต่ก็มีส่วนหนึ่งที่อินโดนีเซียเนี่ยยังเป็นพุทธ นับถือศาสนาพุทธอยู่นะครับ คลิปนี้ผมขอให้ดูหลายๆ รอบแล้วกัน เพราะว่ามันเป็นคลิปสั้นๆ ที่เปิดไปเจอแล้วมันเป็นอะไรที่เหนือความคาดหมายระหว่างคนพุทธและคนมุสลิมที่เข้าใจกันนะครับ ผมดูแล้วผมก็แอบยิ้มไปด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นคลิปที่น่ารักนะครับ คือในคลิปเนี่ยพระสงฆ์ท่านอาจจะเดินทางไปไหนเราไม่รู้ พระสงฆ์ก็พุทธแท้ 100% แหละครับ แต่ชาวบ้าน ดูครับ ชาวบ้านที่มานั่ง ที่มายืนรอ รอถ่ายรูป เหมือนเป็นตัวแทนของหมู่บ้าน เหมือนเห็นพระสงฆ์เป็นผู้ที่เขาให้ความเคารพนับถือ หรือเป็นแขกอันพิเศษสำหรับชาวอินโดนีเซีย ในคลิปนี้นะครับ มีประชาชนนะครับ มีชาวบ้านนะครับ มีชาวบ้านนำดอกไม้มาโรยตามถนน มันทำให้เรานึกถึงช่วงสมัยพุทธกาล อย่างเช่น พระพุทธเจ้าท่านเดินไปมีประชาชนมีชาวบ้านเอาดอกไม้มาโรยนะครับ เพื่อให้ท่านได้เดินเหยียบดอกไม้นะครับ อันนี้ผมเห็นแล้วก็รู้สึกดี แต่มองชาวบ้านนะครับ ข้างๆ ถนนที่เขายืนถ่ายรูปบ้าง เป็นผู้หญิง เป็นเด็ก เป็นผู้ชายต่างๆ นะครับ คือเขาน่าจะเป็นชาวมุสลิมนะครับ ชาวมุสลิมนะครับ เขาก็ไม่ได้ถือตัวถือตนว่าเขาจะเกลียดชังเรื่องพระสงฆ์ เกลียดชังผู้ที่นับถือศาสนาพุทธ หรือนับถือศาสนาอื่นเอง นั่นแสดงให้เรารู้ว่า ทุกๆคนในแต่ละศาสนา ต่างให้การเคารพ และนับถือคนที่นับถือศาสนาอื่นเหมือนกัน เกือบจะ 100% ของอินโดนีเซียเขานับถืออิสลามนะครับ แต่ผมเห็นคลิปนี้แล้ว รู้สึกขอบคุณมาก รู้สึกขอบคุณแทนคนพุทธ แล้วก็ขอบคุณงามๆสำหรับชาวมุสลิมด้วยนะครับ ดูนะ เป็นเด็ก เป็นผู้ใหญ่ เป็นผู้หญิง เป็นคนหนุ่มสาวนะครับ เขามาถ่ายรูปนะครับ และเขามาแสดงความยินดี มีพนมมือด้วยนะครับ มีจับไม้จับมือ มีโยนดอกไม้ลง มีเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ มายืนให้การอำนวยความสะดวกนะครับ ดูแล้วผมก็ดูหลายรอบนะครับ คนที่มาโรยอาจจะเป็นคนที่นับถือพุทธ แต่คนที่นับถือมุสลิมหรืออิสลาม เขาก็ไม่ได้รังเกียจหรือว่าอะไรเลย เขาก็มาให้กำลังใจหรือว่ามายืนมาส่งนะครับ ท่านจะเดินธุดงค์ไปที่ไหนก็แล้วแต่ อันนี้เราไม่รู้เนาะนะครับ แต่ว่าชาวมุสลิม หรือว่าชาวพุทธที่อยู่ในอินโดนีเซีย ก็ให้การตอบรับให้การเคารพนับถือนะครับ พระสงฆ์ซึ่งเป็นตัวแทนอันสำคัญที่เป็นเอกลักษณ์ของพุทธศาสนานั่นเองนะครับ เราเห็นพ่อแม่พี่น้องแล้ว เราก็รู้สึกว่า เอ๊ะ เขาก็เหมือนคนในประเทศไทยเหมือนกัน คนในแถวแถวอาเซียนนะครับ ก็ลักษณะผิวพรรณ ลักษณะเชื้อชาติคล้ายๆกันนะครับ ถ้ามองเผินๆก็อาจจะเป็นคนไทย เป็นคนลาว เวียดนาม อินโด ฟิลิปปินส์ได้หมดนะครับ แต่ว่าระหว่างศาสนาและความเชื่อ ถ้าเราแยกออกจากกันมันจะเป็นคนละแบบเลยนะ ถ้าคิดตอนนี้นะครับ ความเชื่อ ความศรัทธา และการนับถือศาสนา ก็เป็นเพียงตัวที่ทำให้เรารู้ว่าเรานับถือศาสนาใด แต่ว่าความศรัทธา ความเชื่อ ความรัก ทุกคนมีเหมือนกันหมดเลยนะครับ ดูคลิปนี้แล้ว อยากให้พี่น้องคนไทยทุกคน และอยากให้พี่น้องชาวมุสลิม พี่น้องชาวพุทธ ชาวคริสต์ หรือว่าศาสนาทุกศาสนาที่อยู่ในโลก แม้ผู้ที่ไม่มีศาสนา มองให้เห็นถึงความรักอันบริสุทธิ์ระหว่างมนุษย์ด้วยกันเอง ขอบคุณมากคลิปดีๆแบบนี้ และขอบคุณคลิปสวยๆนะครับ วันนี้ผมดูหลายรอบ บางครั้งดูไปจิตมันคิดไปเอง ความคิดมันผุดขึ้นมา มันเป็นภาพที่สวยงามมากนะครับ เขาให้ความเคารพเรา เราก็ให้การเคารพเขา มันเป็นอะไรที่เหมือนมีแขกมาเยี่ยมบ้าน เราให้การต้อนรับอย่างดี พอเวลาเขาจากไป เขาก็ขอบคุณ และจับไม้จับมือขอบคุณมากมาย เวลาเราไปเยี่ยมบ้านเขา เขาก็ให้การต้อนรับเหมือนกัน นี่คือคลิปที่น่ารักคลิปหนึ่งในรอบปีก็ว่าได้นะครับ เห็นคลิปแบบนี้แล้ว ไม่จำเป็นต้องตั้งชื่อว่านี่คือศาสนาเราจะไม่รักศาสนาอื่น นี่คือศาสนาพุทธ นี่คือศาสนาอิสลาม ศาสนาคริสต์ พราหมณ์ฮินดูนะครับ จะไม่ต้อนรับศาสนาอื่น ไม่ใช่แล้วนะครับ เราคิดกันไปเอง ทำให้ความคิดนั้นแตกแยก แต่จริงๆ แล้ว เมื่อเห็นความศรัทธาในคลิปนี้แล้ว ศรัทธา ความรัก ความนับถือต่างๆ มันรวมอยู่ในอันเดียวกัน เพียงแค่ถูกแยกแยะออกไปเป็นกลุ่มๆ เฉยๆ ขอบคุณที่ให้เกียรติติดตามรับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับ